สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวน เมื่อคืนนอนดึกเลย <laughs> ไม่เป็นไร ก็สรุปสายบนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วกันครับว่าสาย A B C D เนี่ยใครเข้าใครตกรอบบ้างนะ สาย A ก็ที่หนึ่งเป็นไบเยิร์นนะครับ ก็เข้ารอบไปตั้งแต่เตะไปสี่นัดนะ ส่วนที่สองเนี่ย เอฟ ซี โคเปนเฮเกนก็ หักปากกาเซียนนะครับ เต็ง เต็งสี่ ของสายนะก็คือ น่าจะเป็นทีมวางทีมแรกอะที่คาดหมายว่าจะตกนะครับ แต่ก็เอาชนะกาลาตกาลาตาสลายกับแมนยู เข้ารอบได้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรจริงๆนะ สาย B ก็ อาร์เซนอลเนี่ยก็ชิวๆฮะที่สองเนี่ยน่าสนใจก็คือ พี เอส วี เนี่ยแซงทางโค้งกลับมาเข้ารอบได้นะ ยันเสมออาร์เซนอล ในบ้านตัวเองนะครับ แล้วเข้ารอบไปได้แม้ว่าลองอ่ะจะเอาชนะเซบีย่าได้แต่คะแนนก็ไม่พอนะ สาย C เรอัลมาดริดนี่จัดว่าโหดสัตว์ หกนัดชนะหกนัดรวด สิบแปดแต้มเต็ม ส่วนที่สองเนี่ยนาโปลีนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สอง ฟอร์มนี่ถือว่ากระท่อนกระแท่นลุ่มลุ่มดอนดอนนะ แต่ว่า ในสายเขาเนี่ยมีบาก้านะครับจากโปรตุเกสแล้วก็ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับจาก เยอรมัน ซึ่งยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยปีที่แล้วทำผลงานได้ดีในลีกนะ แต่ว่าด้วยความที่ทั้งบาก้าทั้งยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยประสบการณ์น้อย ก็โดนนาโปลีแซงทางโค้ง เข้ารอบเป็นที่สองได้อย่างทุลักทุเลนะ <laughs> ส่วนสาย D อันนี้ก็คือแบบ เป็นสายที่แบบว่าไม่น่าเชื่อนะ ก็คือเรอัลโซไซดัดเข้ารอบเป็นที่หนึ่ง ด้วยผลงานที่ชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์นะครับ ผลงานถือว่า ไม่ธรรมดา ที่สองอินเตอร์ ก็ผลงานถือว่าดีเหมือนกัน ชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์นะครับ โซไซดัดกับอินเตอร์เนี่ยแต้มสิบสองแต้มเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียโซไซดัดดีกว่า ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยจริงๆเขาน่าจะ เข้ารอบนะ แต่ก็ พลาดนะครับ ผลงานทั้งเบนฟิก้าและซอบวกเนี่ยก็คือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ผลงานก็คือ แย่